คุณหมออนันต์คะ ต้อหินไม่มีทางหาย แค่ชะลอให้บอดช้าลง จริงไหมคะ
จริงๆแล้วต้อหินเนี่ยแบ่งเป็น2ชนิด มีต้อหินแบบเฉียบพลันกับต้อหินแบบเรื้อรัง ต้อหินแบบเฉียบพลันเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายได้ น่าจะอยากรู้ว่าตัวต้อหินเรื้อรัง รักษาไม่หายจริงไหม คำตอบคือต้อหินเรื้อรังเนี่ยมักจะรักษาไม่หายจริงครับ แต่ว่าชะลอได้ เนื่องจากว่ามันมีกลไกบางอย่างในร่างกายเนี่ยที่ทำให้มันเกิดการสูญเสียตัวเส้นประสาทตาที่มันอยู่ในลูกตาเนี่ยจากความดันตาที่มันมีความผิดปกติไปอาจจะสูงเกินไป หรืออาจจะไม่ได้สูงมากแต่มันทำให้เกิดการสูญเสียได้ อันนี้เป็นลักษณะของต้อหินเรื้อรัง เราต้องพยายามรักษาโดยการลดความดันของลูกตาให้ต่ำไปถึงระดับหนึ่งที่ไม่ไปทำลายตัวเส้นประสาทตาเรานั้นจะเห็นได้ว่าการรักษาโรคต้อหินที่ดี คือการลดความดันมาถึงระดับที่เส้นประสาทตาเราไม่ถูกทำลายหรือถูกทำลายช้าที่สุด ถ้าถูกทำลายช้าที่สุดจนกระทั่งเราอายุมากแล้วสิ้นอายุขัยไปแล้วเราก็โชคดี เราไม่สูญเสียการมองเห็น แต่ถ้าการทำลายนี้เร็วในระดับไม่กี่ปี 5 ปี 10 ปี แน่นอนว่าเรายังมีอายุอยู่แต่ตาเรามองไม่เห็นแล้ว นี่คือลักษณะความน่ากลัวของต้อหินเรื้อรังครับ